รักกันดีตีกันทุกวัน บิวกิ้น พีพี คัมแบ็กเพลงคู่ในรอบ 4 ปีน่ารักทุกมัลติเวิร์สกับยอม Surrender วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 เรียกได้ว่าสมการรอคอยจริงๆสำหรับซิงเกิลคู่ในรอบ 4 ปีของคู่เพื่อนซี้สุดน่ารักบิวกิ้นพุทธิพงษ์อัศรัตนกุลและพีพีอำนวยเดชกรที่ทำเอาแฟนๆยิ้มแก้มปริให้กับความน่ารักของทั้งคู่กับเพลงยอม Surrender หลังจากปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงยอม Surrender ทำเอาแฟนๆฟินให้กับความน่ารักของทั้งคู่ดัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม BKPP ยอมขีดล่าง MV ติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งไทยและ Worldwide อีกทั้งยังติดเทรนด์ X ในอีกหลายประเทศอีกด้วยสำหรับซิงเกิลเพลงยอม Surrender มาในสไตล์ป๊อปฟังสนุกและมีบรรยากาศที่สดใสทั้งในเมโลดี้และดนตรี ทั้งยังมีฉากง้องอนกันที่น่ารักของคู่บิวกิ้นและพีพีในทุกมัลติเวิร์สที่เราเชื่อว่าแฟนคลับคงจะเขินตามไปเป็นแถบๆเช่นเดียวกับฉากในมิวสิกวิดีโอก็เต็มไปด้วยสีสันสดใสซึ่งเพลงนี้ยังเป็นเพลงที่ทั้งสองคนร่วมร้องด้วยกันเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยร้องเพลงด้วยกันในซิงเกิลประกอบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2 กับเพลงไม่ปล่อยมือ Coming of Age และรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว Safe Zone ทั้งยังได้โปรดิวเซอร์มือทองอย่าง UrboyTJ มาร่วม produce เพลงนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยร่วมงานกันมาแล้วในเพลงแลกเลยปะนั่นเองนอกจากซิงเกิลนี้แล้วทั้งสองคนกำลังจะมีคอนเสิร์ตคู่ บิวกิ้น พีพี คริส Double Trouble Concert ในวันที่ 31 สิงหาคมและวันที่ 1 กันยายนที่กำลังจะถึงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ใครมีบัตรแล้วเตรียมตัวไปเจอทั้งสองคนกันได้เลยสำหรับซิงเกิลคู่เพลงยอม Surrender นอกจากปล่อยมิวสิกวิดีโอไปแล้วทางบิวกิ้น พีพี คริส Official นอกจากนี้ทั้งบิวกิ้นและพีพีได้ชวนทำ challenge TikTok น่ารักๆอีกด้วยบิวกิ้นกล่าวว่าสำหรับซิงเกิลนี้ถือเป็นการคัมแบ็กในการร้องเพลงคู่กับพีพีในรอบ 4 ปีเราเอาเคมีของการอยู่คู่กันมา develop เป็นเพลง สิ่งนี้อาจจะเป็นรสชาติที่รู้สึกว่าหายไปนาน เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากสนุกและฟังง่ายเป็นเพลงในความรู้สึกใหม่ เพราะไม่ได้ทำเพลงไวแบบนี้มานาน ครั้งนี้มีโอกาสได้ทำเพลงกับพีพีเนื้อหาจะพูดถึงการตีกันหยอกล้อกันความไม่ยอมกันอยากเอาชนะกันเหมือนทะเลาะกันแต่จริงๆก็รักกันแหละ มั้ง สุดท้ายก็ยอมกันอยู่ดี ผมกับพีพีชอบแกล้งชอบแซวกันเพลงนี้ผมว่าก็ตรงนะครับ เพราะคนที่ต้องยอมส่วนใหญ่จะเป็นผมตลอด ผมเป็นคนที่ไม่ชอบสู้คนไม่ชอบมีปัญหากับใคร ผมยอมได้เสมอยอมตลอดเหมือนจะแกล้งกัน แต่คนที่เอาชนะได้มีแค่พีพีนี่คือคำตอบที่ทุกคนก็เห็นฝากติดตาม MV และฝากซิงเกิลยอม Surrender ไว้ในเพลย์ลิสต์ของทุกคนด้วยนะครับพีพีกล่าวเสริมว่า หลังจากไม่ได้ทำเพลงคู่ด้วยกันมานาน ตั้งแต่เพลงไม่ปล่อยมือ Coming of Age รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว Safe Zone เพลงประกอบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ผ่านเวลามาแล้ว 4 ปี ซึ่งเพลงยอม Surrender เป็นเพลงคู่ที่รักกันแหละ แต่ไม่มีใครกล้าที่จะพูดออกมาก่อน ก็เลยอยากให้อีกคนยอมก่อน เธอยอมก่อนได้ไหม ถ้าเธอยอมก่อนฉันจะทำสุดท้ายก็ยอมกันทั้งคู่ เพลงนี้มี beat ที่สนุกดีฟังแล้วติดหูมากๆเลยครับ ตอน brief ไอเดียว่าเราเคยผ่านอะไรกันมา สุดท้ายเลยได้ออกมาเป็น mood and tone แบบนี้เป็นอีก mood ที่ยังไม่เคยทำ ปกติเราจะทำเพลงคู่เนื้อหาดราม่า หรืออย่างเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว ก็จะเป็นเรื่องความรักที่คลั่งรักมากๆพีว่าเพลงนี้เนื้อหาน่ารักดี เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักที่อาจจะไม่ได้หวานซึ้ง แต่สุดท้ายพีว่าใจความคือฉันก็รักเธอเหมือนกัน เพลงนี้ได้พี่โยบอยทีเจมาทำเพลงให้ครับ ซึ่งการร่วมงานกับพี่เขา พีว่ามันตรงกับสิ่งที่พีคิดไว้เลยนะครับ แทบไม่ต้องจูนเคมีไม่ต้องปรับอะไรเยอะสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารออกมาชัดเจนมาก ถ้ามีอะไรที่เราเสนอไปพี่เขาก็พร้อมรับฟังเสมอ เป็นการทำงานที่สนุกมากๆ สุดท้ายก็ขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับ พีว่าเพลงนี้เข้ากับทุกสถานการณ์ เป็นเพื่อนก็ได้เป็นแฟนก็ได้ครอบครัวก็ได้จริงๆได้หมดเลย เป็นเพลงที่เหมาะกับทุกความสัมพันธ์หลายๆ รูปแบบ อยากให้ทุกคนลองไปฟังดูกันครับ กับซิงเกิลยอม Surrender ของศิลปินบิวกิ้น พีพีกฤษฏ์ขอบคุณมากครับ